สวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่วี Channel นะคะสำหรับวันนี้นะคะแม่วีจะมาให้ดูนะคะ คุณนายตื่นสายนะคะ หรือว่าแพรเซี่ยงไฮ้นะคะ ที่แม่วีได้บำรุงและ ปลูกเอาไว้นี่ค่ะคุณผู้ชม อันนี้ปลูกไว้ในกระถางที่ว่านะคะ กระถางพลาสติกนะคะขวดพลาสติกที่แม่วีได้ทำ DIY ไว้นะคะคุณผู้ชม ปลูกลงในกระถางแบบนี้นะคะโอ้ยโตเร็วมากเลยค่ะ แล้วก็ออกดอกมานะคะ นี่เลยค่ะ เริ่มออกดอกมาแล้วนะคะคุณผู้ชม นี่เลยค่ะ ดอกสวยดอกงามนะคะ สีสวยมากเลยค่ะคุณผู้ชม นี่ค่ะ แล้ววันนี้นะคะเมื่อนะคะคุณนายตื่นสายของเรานะคะ สวยๆงามๆแบบนี้นะคะ วันนี้จะมาบำรุงและก็ไล่มดไล่แมลงนะคะ ด้วยสูตรง่ายๆนะคะ ที่คุณผู้ชมนะคะ หาวัสดุอุปกรณ์ได้ง่าย ๆนะคะ จากในบ้านของเรานี่แหละค่ะคุณผู้ชม เป็นปุ๋ยบำรุงอย่างดีนะคะ ที่นะคะบำรุงแล้วนะคะ คุณนายตื่นสายหรือว่าไม้ดอกไม้ประดับอย่างอื่นนะคะ สวยงามเจริญเติบโตแข็งแรง ไม่มีเชื้อโรคเชื้อราไม่มีศัตรูพืชเลยนะคะคุณผู้ชมแม่วีจะใช้เป็นสูตรนี้เลยค่ะคุณผู้ชม เราไปทำพร้อมๆกันเลยนะคะ และสำหรับวัสดุอุปกรณ์นะคะแม่วีก็จะใช้เป็นเปลือกไข่นะคะคุณผู้ชม สำหรับเปลือกไข่นะคะคุณผู้ชมนะคะ ทอดไข่แล้วนะคะ อย่าทิ้งเปลือกนะคะคุณผู้ชมนะคะ เปลือกไข่นะคะก็จะมีนะคะแคลเซียมโปรตีนนะคะ วิตามินและธาตุเหล็กนะคะ ซึ่งจะเป็นนะคะแร่ธาตุที่ต้นไม้ของเราต้องการอย่างมากเลยนะคะคุณผู้ชม เพราะว่านะคะ เร่งดอกเร่งผลนะคะ เร่งการแตกรากแตกกอได้เป็นอย่างดีนะคะ และยังมีกำมะถันนะคะคุณผู้ชม ช่วยไล่มดไล่แมลง เพลี้ยหนอนต่างๆนะคะ ป้องกันศัตรูพืชต่างๆ ได้ดีนะคะคุณผู้ชมนี่ค่ะ เปลือกไข่นี่ คุณผู้ชมนะคะ ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยก่อนนะคะ แล้วนำไปตากแดดนะคะ เพื่อที่เราจะต้องฆ่าเชื้อนะคะ ก่อนที่เราจะนำมาบำรุงต้นไม้นะคะ ต่อไปก็จะเป็นกระเทียมนะคะคุณผู้ชม กระเทียมนะคะก็จะมีคุณสมบัติต่างๆ มากมายเลยนะคะ ซึ่งจะทำให้นะคะต้นไม้ของเรานะคะ แข็งแรงด้วยนะคะ แล้วก็นะคะต้านทานโรคได้เป็นอย่างดีนะคะ แล้วก็นะคะไล่มดไล่แมลงได้ด้วยนะคะคุณผู้ชม เพราะว่ากระเทียมนะคะ กลิ่นฉุนนะคะ มดแมลงเพลี้ยต่างๆนะคะ จะไม่ชอบนะคะ ต่อไปก็จะเป็นผงขี้เถ้านะคะคุณผู้ชม สำหรับผงขี้เถ้านะคะก็จะ มีคุณสมบัตินะคะช่วยนะคะเป็นปุ๋ยอย่างดีนะคะช่วยบำรุงต้นไม้ของเรานะคะซึ่งนะคะขี้เถ้านะคะก็จะมีความเป็นด่างนะคะซึ่งจะช่วยนะคะปรับสภาพดินของเราได้เป็นอย่างดีนะคะและจะมีแคลเซียมโพแทสเซียมนะคะซึ่งจะช่วยทำให้ต้นไม้ของเรานะคะออกดอกได้ดีบำรุงต้นไม้ของเราให้แข็งแรงนะคะคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นนะคะจึงสามารถนำผงขี้เถ้าของเรานะคะมาบำรุงต้นไม้นะคะคุณผู้ชม และยังจะช่วยนะคะขับไล่มดไล่แมลงเพลี้ยต่างๆได้ด้วยนะคะคุณผู้ชม นะคะผงขี้เถ้าหาได้ง่ายๆนะคะนี่ค่ะ และก่อนอื่นนะคะแม่วีก็จะนำกระเทียมนะคะมาตำให้ละเอียดก่อนนะคะคุณผู้ชมนี่จ้ะตำกระเทียมไปก่อนเลยนะคะ จากนั้นตามด้วยนะคะ เปลือกไข่ของเรานะคะตำให้ละเอียดเลยนะคะคุณผู้ชม นะคะตำเลยนะคะ เราตำรวมกันเลยนะคะจะเป็นปุ๋ยบำรุงต้นไม้ได้เป็นอย่างดีนะคะไล่มดไล่แมลงศัตรูพืชนะคะคุณผู้ชม ตำให้ละเอียดเลยนะคะ เปลือกไข่ของเรานะคะตำละเอียดแบบนี้แล้วนะคะคุณผู้ชมเปลือกไข่ของเรานะคะประมาณ 5-10 ฟองนะคะ จากนั้นนะคะให้คุณผู้ชมนะคะ นำนะคะผงขี้เถ้าถ่านนะคะคุณผู้ชม ประมาณ 2 ช้อนนะคะนี่ค่ะ2 ช้อนโต๊ะแบบนี้นะคะนี่ค่ะผสมไปในเปลือกไข่ของเราเลยนะคะคุณผู้ชมที่ตำละเอียดแล้วนะคะคุณผู้ชม นี่ประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็คนผสมเลยค่ะ ผสมกับปุ๋ยเปลือกไข่ของเราเลยนะคะ จากนั้นเราก็นำไปโรยนะคะรอบๆต้นไม้นะคะบำรุงต้นไม้ของเรานะคะให้เจริญเติบโตนะคะแข็งแรงไล่มดไล่แมลงด้วยนะคะคุณผู้ชมนี่เลยค่ะนำไปโรยเลยนะคะคุณผู้ชม แล้วแม่วีก็ใช้ปุ๋ยสูตรนี้นะคะคุณผู้ชมโรยลงไปเลยค่ะรอบๆเลยนะคะแล้วแม่วีก็จะโรยนะคะ รอบๆกระถางเลยนะคะไล่มด ไล่แมลงต่างๆนะคะศัตรูพืชนะคะหนีกระเจิงเลยค่ะคุณผู้ชมนี่ค่ะ นี่ เราก็โรยไปรอบๆเลยนะคะรอบๆกระถางเลยค่ะ นี่ค่ะคุณผู้ชม บำรุงต้นไม้ของเราให้แข็งแรงโตเร็วนะคะคุณผู้ชมนี่ค่ะ ออกดอกเยอะด้วยนะคะแล้วก็สีสวยด้วยนะคะ และสำหรับกระถางนี้นะคะ เราก็โรยไปเลยค่ะ ป้องกันเลยนะคะ ปลูกมาใหม่ๆแบบนี้นะคะศัตรูพืชนะคะจะมารบกวนนะคะ เราก็ โรยรอบๆไปเลยค่ะ นี่เลยค่ะคุณผู้ชมนี่ค่ะ โรยแบบนี้นะคะ อาทิตย์ละ1ครั้งนะคะคุณผู้ชม คุณนายตื่นสายหรือว่าพืชผักของเรานะคะ และจะเป็นนะคะ พวกไม้ดอกไม้ประดับนะคะ ก็จะเจริญเติบโตเร็วแข็งแรงด้วยนะคะคุณผู้ชม เราโรยไปเลยค่ะรอบๆเลยค่ะ และสำหรับกระถางที่กำลังจะเจริญเติบโตนะคะ งอกงามแบบนี้นะคะคุณผู้ชม เราก็โรยได้เลยนะคะบำรุงไปเลยค่ะคุณผู้ชมมีกี่กระถางคุณผู้ชมก็โรยไปเลยนะคะบำรุงเลยค่ะ ด้วยสูตรนี้นะคะคุณผู้ชมนี่ค่ะ และสูตรปุ๋ยวันนี้นะคะ ก็เป็นสูตรง่ายๆนะคะ ที่คุณผู้ชมนะคะนำไปบำรุงต้นไม้ได้เลยนะคะ ไม้ดอกไม้ประดับนะคะ พืชผักสวนครัวได้เลยนะคะ ต้นไม้ของเราจะเจริญเติบโตแข็งแรงนะคะนี่เลยค่ะคุณนายตื่นสายของแม่วีนะคะ ก็จะมีดอกที่สวยงามแข็งแรงนะคะ ต้นไม้เจริญเติบโตเร็วเขียวงามนะคะ ไล่มดไล่แมลงศัตรูพืชนะคะนี่ค่ะศัตรูพืชจะไม่มารบกวนอีกเลยนะคะ เมื่อใช้สูตรนี้นะคะ อาทิตย์ละ1ครั้งเลยค่ะ ค่ะและสำหรับสูตรนี้และวิธีนี้นะคะ ก็เป็นสูตรง่ายๆนะคะ คุณผู้ชมก็ลองนำกลับไปทำบำรุงต้นไม้ได้เลยนะคะ ต้นไม้ของเราก็จะได้สวยๆงามๆแบบนี้ค่ะ ค่ะและสำหรับคลิปนี้นะคะแม่วีขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่รับชมคลิปจนจบนะคะคุณผู้ชม ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์คุณผู้ชมชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามแม่วี Channel นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ